สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติรองเท้า New Balance ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก วิลเลียม เจ ไลลี่ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทรองเท้า New Balance Arch Support ริเริ่มคิดค้นสร้างผลิตภัณฑ์รองเท้าที่มีความโค้งมน และรับได้ทุกสภาพแวดล้อม ผลิตภัณฑ์แรกของเขามีลักษณะโค้งที่มีความยืดหยุ่นสูง ได้รับการออกแบบจากการสร้างจุดสามจุด ซึ่งจะทำให้มีความสมดุลและความสะดวกสบายในรองเท้าด้วย ซึ่งเป็นที่มาที่ไลลี่ตั้งชื่อว่ารองเท้า New Balance โดยการสังเกตไก่ที่บ้านของเขาที่แสดงให้เขารู้ถึงการรองรับรับทรงของเท้าไก่ เขาอธิบายให้กับลูกค้าได้รู้ถึงความสมดุลที่เขาได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไลลี่ได้รับการว่าจ้างจากอาร์เธอร์ ฮอลล์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ฮอลล์ได้เป็นหุ้นส่วนกัน ทำให้ผู้คนมีงานทำ พวกเขาใช้เวลาทำงานอยู่นาน ฮอลล์ได้ขายธุรกิจให้กับลูกสาวและสามีของเธอ ก็ยังดำรงกิจการ จนปีถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลการออกแบบรองเท้าวิ่งเป็นที่แรกของโลก มันเป็นรองเท้าวิ่งขนาดเล็ก มีความกว้างพอดีไม่นาน ก็กลายเป็นรองเท้าที่ฮิตกันในหมู่มหาลัย และมหาวิทยาลัยอื่นๆ ก็ตามมาไม่นาน ก็ได้มาจากอีกประเทศต่ออีกประเทศ พัฒนารูปแบบรองเท้า New Balance มาเป็นรูปแบบในปัจจุบัน ที่เป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยทีเดียว สำหรับประเทศไทย รองเท้ายี่ห้อ New Balance ได้เข้ามาครองใจชาวไทยเมื่อไม่กี่ปีมานี้เรียกได้ว่าเกือบจะทุกกลุ่มอายุทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโต วัยรุ่นผู้ใหญ่หรือแม้แต่ผู้สูงอายุ ก็เห็นสวมใส่กันอย่างแพร่หลาย โดยเริ่มฮิตมาจากเหล่าบรรดาเซเลบ ดารานักแสดง ได้สวมใส่นั่นเอง แต่จริงๆแล้วรองเท้ายี่ห้อนี้ได้ถือกำเนิดมานานมากแล้วในประวัติ ได้กล่าวไว้ว่ารองเท้า New Balance ได้ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ที่รัฐบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยวิลเลียม เจ ไลลี่ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท เริ่มจากการเป็นผู้ผลิตแผ่นซัพพอร์ตรองเท้าในยุคเริ่มต้น และพัฒนาจนมาเป็นบริษัทผลิตรองเท้าที่มีชื่อเสียงชั้นแนวหน้าของโลก